อันนี้จะเป็นป่ายางนานะคะ อันนี้จะเป็นยางนาที่ปลูก อตอนแรกเป็นที่เปล่าๆนะคะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ มีหญ้าเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะหญ้าคานะคะ ขึ้นมาเยอะเลยอะค่ะ เพราะว่า ก็เลยตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มด้วยนะคะ พอหน้าฝนนี้น้ำจะไหลมาจาก นู่นนะคะ ไหลลงมาจากคุณมาจาก นาคุณผู้ช่วยคุณดาวันนะคะ ก็จะไหลลงมาตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ น้ำก็จะมาตรงนี้เยอะนะคะ เราก็เลย ตัดสินใจปลูก ยางนา เพราะว่ายางนาเขาจะชอบ น้ำนะคะ ยางนาจะชอบที่ลุ่ม นะคะ ยางนาจะชอบที่ลุ่มมากนะคะ ก็เลยต้อง เออ เป็นแบบนี้นะคะ